เอาละครับพี่น้องครับสมการรอคอยหรือไม่เสียงนี้ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแน่นอนกรรมการออกฮัลโหลมาเล
ด้วยความร้อนความแรงความเร็วความสะใจระเบิดเถิดเทิงกันออกมาเอาด้วยล่องรูแดงล่องรูแดงชักจิมบัววันการช่างเจอกับเจริญยนต์เจริญยนต์เจริญยนต์ไล่บทไล่บี้กันมาไล่บี้กันมาแต่ว่าบัววันช่างกิมบัววันการช่างหนีอย่างเดียวแล้วหนีอย่างเดียวแล้วดูที่ว่าพีบีพีบีเจริญยนต์สองเจ็ดพีบีเจริญยนต์สองเจ็ดตกใจตกใจไล่ขับตามแตกมาไล่ขับตามแตกมาจะตามทันไม่ทันแต่ไม่รู้แต่ช่างกิมบัววันไหวผ่าอัดหนีแล้วเว้ยอัดหนีอย่างเดียวแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ท็อปเอ้
วันนี้ก็ค่อนข้างมาดีจริงๆครับสำหรับทีมจังจิ้มบัวหวานการชักอ้าว
ย
เฮ้ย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 ดูน้องไปดูไปดูเพื่อนด้วย
ไม่เป็นไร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 ลุกได้แล้วสบายมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินได้สบายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาเอาคนไว้ก่อนลูกเออขวัญเอ้ยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะอาจารย์ดูแลน้องด้วยเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาโอเคพวกเรา ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็วให้กำลังแรงใจคนขับแล้วก็ทีมงานน้อยอย่าเป็นไรแล้วลูก
โอ้ไม่เป็นไร
ล้างหน้าล้างตาเรามาบอกข่าวด้วยเด้อเอาเอกไปดู ไปดูน้องหน่อยลูกเออเอกก็เป็นห่วง เออลูกพ่อเล็กไปดูลูกเข้ามาทำงานให้พ่อเราดูที่ลูกเป็นไรไหม
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออเอายาหม่องไหมลูกเออเอายาดมไหมลูกเออไปล้างตัวก่อนเอาน้ำไปให้เขาล้างตัวสักขวดสามขวดลูก ล้างหน้า เอาน้ำสะอาดไปลูก โอ้ ผู้ชมอยู่ที่นี่ก็อาจจะ ชมได้ทันบ้างไม่ทันบ้างตกใจเสียงร้องบ้างแต่ผู้ชมอยู่ทางบ้านสามารถดู slow motion ดูภาพช้าอยู่ภาพย้อนได้
ทาง FC แฟนระยาว
ครับ